ได้หยังกินบ่าวแดกมื้อนี้ ได้หยังกิน ได้อะไรกิน
โอ้
ได้หยังกิน
ได้ปลาพี่น้อง นี่ได้ปลาเฮามื้อนี้ สิมาก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลานิลสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เฮา ก้อยปลานิลได้อพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งเบิ่งมื้อ สิก้อยปลานิลสู่เอฟซีกินมื้อนี้ ก้อยดิบเด้อพี่น้อง ก้อยหั่นแซ่บๆ ปลานิลตัวใหญ่ๆ พี่น้องพุ่นน่ะ เนื้อปลาสดๆ พี่น้อง เนื้อปลานิลที่ซื้อมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง เอามา ขั้นตอนการล้าง เฮาต้องใส่โซดาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีมดพี่น้อง บ่าวแดกไปขึ้นมาเมื่อกี้พี่น้อง มด อันนี้เฮาต้องล้างโซดาซะก่อน ไอ้เนี่ยมันฆ่าเชื้อจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ ที่บ่าวแดกกินสดๆ นี่ก็จะต้องฆ่าเชื้อก่อน เอาโซดาพี่น้อง ใส่โซดา โซดาแล้วก็สิเอาออกเลย สิเอามดกัดปะนี่พี่น้องเอ้ย สองสเต็ป สามสเต็ปพุ้นเนาะ มา หลังจากเอาน้ำโซดาออกแล้วพี่น้อง มดแดงเฮาบัดนี้ ไฮไลท์เฮาอยู่มดแดงเนี่ยพี่น้อง บ่าวแดกไปขึ้นมาเมื่อกี้นี่มดกัดว่าซั่น เอามดแดงใส่บัดนี้พี่น้อง ยังบ่ล่ะ มดแดงใส่พี่น้อง มดแดงกัดพี่น้อง เอามดแดงกัด สูตรมันครับ สูตรมัน สูตรนี่ สูตรบ่าวแดก ฆ่าเชื้อได้มดแดงอีก บัดนี้จะไปกินให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ กินสดๆ นี่ล่ะ เอ้า มาพี่น้องบัดนี้ ได้เวลาไปกินแล้ว ไป ลุย เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยคือเก่าได้อเพียงเด้อ พี่น้องทั้งไกล พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สุหม่องสุบ่อนเนาะเพียงเนาะ สุแก่สุมุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวแดก บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกมาค่ำๆ เนาะพี่น้อง มาเอาบรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ป่าอ้อยพันไร่คือเก่าแหละพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ได้แนวกินมาฝากพี่น้องครับ วาซาบิปลาดุกปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิล เบิ่งเนี่ย สดบ่สดส่ำใดกับมดแดงยังไต่ยุบยับยุบยับอยู่พี่น้อง มื้อนี้มากินสดๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ปลานิลสดๆ พี่น้องเด้อ วาซาบิบ่ คือวาซาบิ วาซาบิแหละเนาะพี่น้องเนาะ มา ก่อนอื่นก่อนใดกะ แก้คาวกันพี่น้อง เติมน้ำยากันได้อพี่น้องเด้อ สิไปไสมาไส สิไปหน้ามาหลังก็ได้ ล้างหัวเทปกันไหม ค่ำมาแลงมาแล้วก็ได้ แล้วก็นะ พ่อไปกระใส่เลยพี่น้องเด้อ จะด่ามากันเฮา คือเก่าได้อเพียงเด้อ สารคามน้ำบ่ต้องนะเพียงเนาะ เดี๋ยวเก็บท้อง พาใส่ลงไปเลย มาพี่น้อง ลุยกัน วาซาบิปลานิลสดๆ เบิ่งกันนะ มีใส่เนี่ย อีหยังเนี่ยพี่น้อง นี่อันนี้นี่ วาซาบิบ่ ใส่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีตามสูตรนะพี่น้องเด้อ มันมีสูตรเต็มสูตรเด้อมื้อนี้ เอาตามสูตรพี่น้อง ตามสูตร มันเป็นหยังไงนี่ก็ได้ บ่รู้ละ แซ่บคือเก่านั่นละ พูดให้มดแดงยังไต่ยุบๆๆอยู่พี่น้องได้ไป คำแรกแข่งหมานกันนะ หวานกล้วยพี่น้อง คักขนาดปานนี้เอา กินแต่ปลานิลกับหวานพอแห้งเลยพี่น้อง บ่าวแดกใส่มดแดง คั้นมดแดงแล้วก็น้ำโซดา ตามภาพนั่นแหละพี่น้องเด้อ ตามเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละ ต้นคลิปนั่นแหละพี่น้อง อันนี้เข้าไปที่สีเสียบๆพี่น้อง เข้าท่าแท้ เบิ่งนะ วางคือเข้าท่าแท้ คือเข้าท่าแท้พี่น้อง เบิ่งนะ เอาใส่ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ มันจั่งบ่เป็นการเสียเวลา ได้บรรยากาศพี่น้อง เจตนาก็ฮ้อง อื้อหือ บ่าวแดกว่าสิก้อยแหละพี่น้องเด้อ บ่สะใจ กินสดๆให้พี่น้องเบิ่งโลดเนาะ ยังคัก มันต้องมีนี่ อันนี้นำพี่น้อง กินขึ้นสมองเลย แต่ว่าก็แซ่บ อันอยากได้ดีต้องมีน้ำเนี่ยพี่น้อง น้ำดำๆแหม น้ำหยังก็ โตเกียว เอียวหยังแหละ บ่ฮู้จักชื่อเพิ่น เข้าท่าเลยพี่น้อง แซ่บ แก้หวัดได้เด้อตัวนี้แม่ เขาทาใส่อย่างเนี้ย โอ้ แซ่บตัวไหนพี่น้องอันนี้แม่ คือนมเนี่ย มันหวาน มันมัน เผ็ดเผ็ด เอา ตัดบ่ขาดบ่ พี่น้อง ออกไปใส่ โอ้ย เนาะ อย่าไปกินของแท้อยู่ญี่ปุ่นเด้พี่น้อง จะเป็นจังไดเนาะ จะแซ่บส่ำของไทยบ่ เอาคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องได้เพิ่นเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ โอ้ สืบลมปานกันพี่น้อง ขึ้นสมองเลยตัวนี้ โอ้ แซ่บคือเก่า ต้มปลานิลเนี่ยมันคาวเด้พี่น้องเด้อ บ่าวแดกบ่ค่อยมักกินเลย ต้มปลานิลเนี่ย ต้องกินย่าง บ่ย่างก็จั่งซี้ล่ะ สดๆ ไปเลย ก้อย บอกกันได้เพียงเด้อ ถ้าธาตุไฟบ่ถึง อย่าริอาจทำ คืออย่างบ่าวแดก บ่าวแดกมันสุดยอดแล้ว ธาตุไฟซ้ำนี่บ่ได้กินบ่าวแดกหรอก ดิบเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เหมือนกับว่าดิบเด้อเนี่ย ก็บ่อยากให้กินดอกพี่น้องเด้อ อย่านั่นน่ะ ถ้าไฟบ่เข้าถึงบ่นั่น อย่าเป็นเด็ดขาด ถ้าไฟที่เขาแทรกเด้ บรรยากาศตอนนี้คือประมาณ 6 โมงเลยพี่น้องเด้อ 6 โมงแลงเฮาแล้ว ต้องล้างอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ล้างโซดา ล้างน้ำอย่างดี แล้วก็เอามดแดงมากัดนำ มดแดงส้มเฮานี่ มันสิฆ่าเชื้อได้ระดับหนึ่ง อาจจะบ่เต็มร้อย แต่ว่ากินได้อะ คันมีน้ำฮ้อนลวกก็สิเวิร์กคือกันเด้อพี่น้องเด้อ จุ่มน้ำฮ้อนแล้วก็ขึ้นมากินก็สิคักอยู่ คิดว่า มันค่ำแล้ว ว่าสิมาเฮ็ดสองหม้อน่ะ เฮ็ดหม้อไฟนำพี่น้องเด้อ แห่งบ่ได้เฮ็ด มื้อนี้มันค่ำ มาจากธุระธุรังแล้วก็ค่ำ ก็เอาเลย แต่คือเก่า แซ่บคือเก่า บ่าวแดกว่านี่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้โฆษณาเพิ่นดอกพี่น้อง ว่าผมว่ามันแซ่บ บ่เห็นยี่ห้อดอกเนาะ แซ่บดี หวานๆ มันๆ บวกกับอันหึ่นๆ เข้าไปนี่ โอ้ย ใช่ล่ะ แกะ อันนี้แกะตัดบ่ได้ขาดไปนี่ บวกหวานๆ มันๆ หึ่นๆ เข้าไปนี่ โอ้ย เข้ากันขนาดพี่น้อง เอา นี่ละ อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อ กินสดกินดิบก็ได้ กินสุกมันบ่แซ่บ ปลานิลตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ แล่ได้ส่ำนี้แหละ แล่บ่เป็น แล่บ่ฝีมือ บรรยากาศก็ดีแต่มื้อนี้พี่น้อง ยังฝนสิตกเลยเด้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าบ่ตกดอกบ้านบ่าวแดก คือสิแล้งแล้วล่ะ คือ แซ่บน้อง แซ่บคักนำ แซ่บ ค่ำแล้วเพิ่นก็เข้าบ้านเข้าเมืองแล้วพี่น้อง คำสุดท้ายก็หยิบยากแท้ โอ้โห แซ่บคักเลยพี่น้องเด้อ เอารถไถเพิ่นไปก่อนเนาะ เฮาจะปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มันเสียงดังบ่ คือปิดคลิปแล้วเนาะ เอาละ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอส่ำนี้แหละพี่น้อง คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ แซ่บคักพี่น้อง ปลานิลแหม โอ้ สุดยอด